อย่าคุยกับคนสองแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณ แค่เล่นๆ เราสังเกตได้จากการกระทำของเขา ต่อให้เราจะไม่ได้เจอเขาในชีวิตจริง ก่อนที่คุณจะตัดสินใจคบใครเป็นแฟนนะ ข้อแรกเลย คนที่บล็อก สุดท้ายก็ปลดบล็อก ทำแบบเนี้ยวนไปวนมาซ้ำๆ เหมือนเป็นแบบไม่พอใจก็บล็อก แล้วก็ปลดบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือเขาแสดงถึงการควบคุมอารมณ์เนาะ การควบคุมอารมณ์ของเขาที่แบบว่าฉันจะเป็นฝ่าย control เอง แล้วอีกอันนึงคือเขาไม่เคารพซึ่งกันและกัน เพราะอะไร คนที่บล็อกเนี่ยมันไม่แคร์นะว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะเอ้ยตั้งใจคุยกับคุณ มีปัญหาอะไรทำไมไม่เปิดใจคุยกัน ทำไมไม่พูดคุยกันดีๆ จู่ๆก็ตัดชุบไปเลยบล็อก แล้วสุดท้ายปลดบล็อกมาเหมือนเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น คือคุณเข้าใจไหม อารมณ์ของคนที่โดนบล็อกเนี่ยมันกระวนกระวายใจนะนะคะ คนที่โดนบล็อกเนี่ยกระวนกระวายใจว่าเอ๊ะ งงไปเลย อยู่ๆทำไมบล็อก ยังไม่ทันได้คุยกันรู้เรื่องเลย อยู่ๆทำไมบล็อกติดต่อไม่ได้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราโตกันแล้วเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเรารู้สึกว่าการมีเหตุผลเนี่ยมันสำคัญอะไรที่มันไม่เข้าใจกัน คุยกันได้เคลียร์กันได้ แต่อย่าบล็อก ซึ่งถ้าทำแบบนี้เดิมๆซ้ำๆนะคะ ไม่ค่อย work คุณลองคิดดูว่าถ้าวันใดวันหนึ่งคุณมีความสัมพันธ์กัน ลึกซึ้ง แล้ววันหนึ่งเกิดจะเกิดท้องเกิดมีลูก แล้วอยู่ๆเขามาบล็อกคุณไปเลยแบบเนี้ย มันมันโอเคไหมอะสำหรับคุณ แล้วคุณจะรู้โดยเฉพาะผู้หญิงนะจะรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อของเด็กก็ติดต่อไม่ได้ละแล้วฉันจะต้องทำยังไงแก้ปัญหายังไงเห็นไหมคนที่โดนบล็อกเนี่ยมันรู้สึกแบบเครียดมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการที่คุณเจอคนลักษณะบล็อกปลดบล็อกปลดบล็อกแบบเนี้ยไม่ work โอเคไหม step ถัดไปข้อที่สองคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่สำคัญในชีวิตของเขาอืมอันนี้คุณรู้สึกได้จากตัวของคุณเอง คุณรู้สึกได้จากการที่การกระทำของเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนเนาะ คือถ้าเขาใส่ใจเรามากพอ ถ้าเขาจริงจังกับเรามากพอนะ มันต้องอยู่ในเรื่องของความสำคัญ คือเราเราต้องฟังให้ดีนะ ลำดับความสำคัญของเราทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญเราจะทุ่มเวลาให้ แต่อะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยรอได้ไม่เป็นไรหรืออาจจะหลงลืมไปแล้ว นั่นหมายถึงว่ายังไม่ได้สำคัญมากพอ ต้องดูดีๆว่าเขาวาง position ของคุณนะตำแหน่งของคุณอยู่ตรงไหนในเรื่องของความรัก ถ้าเขาวาง position หรือว่าตำแหน่งของคุณนู่น อยู่หลังสุดนู่น คุณคิดว่าความรักของคุณควรจะทุ่มเทให้กับคนแบบนี้ไหม คุณต้องคิดเอาเองค่ะ เพราะว่าชีวิตคุณคุณเป็นคนใช้ชีวิตของคุณ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ใครมาทำอะไรที่รู้สึกว่าทิ้งๆขว้างๆในชีวิตของคุณ โอเคไหมคะ ดังนั้นทีนี้ใครอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ อยากจะพูดคุยในเรื่องของภาษาอังกฤษกับแฟนต่างชาติ รู้สึกว่าเออถ้าเราได้ภาษาชีวิตเราต้องพัฒนาและได้มีโอกาสที่ดี ถูกต้องคุณคิดถูกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้โค้ชเชมีคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่ง ที่จะเน้นในเรื่องของการพูด สื่อสารภาษาอังกฤษทำให้เขาเข้าใจคุณและคุณเข้าใจเขา แล้วรู้ความลับด้วยนะว่า การที่เราจะเลือกฝรั่งที่ดี เราจะต้องถามข้อมูลอะไรบ้าง โค้ชชะเอมได้รวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ฝึกพาคุณพูดภาษาอังกฤษเอง โอเคไหม ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอทชะเอมหรือว่าปรึกษาสอบถามโค้ชชะเอมได้เลย